สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง lirinnnn-FC กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ใน game Hollow Knight Silksong ค่ะ ก่อนหน้านี้นะลีได้ live Hollow Knight Silksong ไปแบบช่ำช่ำแบบช่ำเลยค่ะ แล้วก็อดครวญนะว่า game มันจีเคซี่ขนาดนี้เลยเหรอ มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ มันอะไรอย่างเงี้ยมากมายจนแบบ ลีถอดใจไปพักหนึ่งเลยค่ะทุกคน แต่ว่านะคะสุดท้ายนะคะสุดท้ายลีก็ได้สารภาพบาปกับคนดูในช่องนะคะ ว่าลิต้องใช้ตัวช่วยแล้วค่ะนะคะ วันนี้นะคะลิขอมามัดรวมนะคะ ตัวช่วยดีๆนะคะ ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเล่น game Hollow Knight Silksong ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวช่วยดีๆอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ นั่นก็คือ Xhub Mod ค่ะ Xhub Mod นะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ชาวเกมเมอร์นะคะ สะดวกสบายและสนุกไปได้กับทุกๆเกมเลยค่ะ ยกระดับการเล่นเกม พี ซี ด้วยฟีเจอร์ขั้นสูงนะ รวมถึงได้รวม mod เจ๋งๆ จึ้งๆ ไว้ในที่เดียวกันนะ มี mod สำหรับเกมนับพันๆ มากกว่า ห้าพัน เกม แล้วก็วิธีเปิดปิดใช้งานง่ายแสนง่ายเลยค่ะทุกคนสำหรับการติดตั้ง mod นะคะ เพราะว่ามีเครื่องมือตรวจสอบความเข้ากันได้ระหว่างเวอร์ชันและ mod อย่างสมบูรณ์เลยนะ รวมถึงเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเกม ทั้งการปรับกราฟิกความละเอียด แล้วก็การปรับแต่งระบบอื่นๆ และถ้าเกิดแบบดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะคะ ก็จิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ใครจิ้มเนี่ยได้ทดลองเล่น Xmod Hub ฟรี สอง ชั่วโมง ถ้าถูกใจอย่าลืมใส่โค้ด LIRIN ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฟีเจอร์ที่ขาดไม่ได้จริงๆ คือลิแนะนำตลอดตลอดตลอดเลยนะคะ ก็คือ mod ภาษาไทยค่ะ เป็นการแปลด้วย เอ ไอ แบบภาษาไทยที่สมบูรณ์มากๆนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ใช่แค่ Hollow Knight Silksong เกมเดียวนะ เกมอื่นๆที่เพิ่งออกใหม่ๆเนี่ย ก็มี mod ภาษาไทยมาให้ในตัวด้วยนะนะคะ ก็ไปลองใช้กันดูเนาะ วันนี้นะคะลิจะมาแนะนำ mod ทั้งหมด สิบ mod ด้วยกันนะคะ เป็นตัวช่วยที่จะทำให้เล่นเกมนี้ง่ายขึ้น ไม่ยากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะ รวมถึงไม่ได้ตัดอรรถรสในการเล่นเกมนี้ให้น้อยลงไปเลยนะคะ โอเค เราไปดูกันเลยค่ะว่า สิบ mod ที่ลิจะแนะนำในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ มาเริ่มจาก mod ที่หนึ่งเลยนะคะ mod นี้ต้องบอกว่าเป็น mod ที่ขาดไม่ได้เลยที่จะต้องมีนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ mod แผนที่นั่นเองนะคะ เกมนี้นะคะจะมีช่องอุปกรณ์ทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะ ทุกคนได้แก่สีขาวค่ะ สีแดงนะคะ สีฟ้าและสีเหลืองค่ะ ให้ทุกคนดูกรอบวงกลมๆนะคะ นั่นก็คือสีที่ลีพูดถึงเนาะ ซึ่งสำหรับต้นเกมนะคะ พลังของเราเนี่ยจะยัดสีเหลืองได้แค่หนึ่งช่องเท่านั้นสำหรับช่องอื่นๆเนี่ยเราอาจจะต้องหาไอเทมสำคัญนะคะ มาปลดล็อกนั่นเอง เมื่อเราติดตั้งไอเทมเข็มทิศนะคะ จะทำให้มีสัญลักษณ์หัวน้องเฮอร์เน็ตในแผนที่นะคะ ไม่ว่าเราเดินไปไหนน้องก็จะเดินแบบเรียลไทม์ในคลิปแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งไอฟีเจอร์นี้เองอะค่ะทุกคนมันทำให้เริ่มเกมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะวาง perk อื่นได้เลย เพราะว่า Map เกมนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากๆนะคะ การที่เราเอาเข็มทิศออกเนี่ย <laughs> มันก็แบบเล่นยากไปเลย เล่นยากแบบยากเลย เราไม่สามารถมาเพิ่ม เอ่อ เราไม่สามารถนำมาเพิ่มพวกเศษเปลือกต่างๆ หรือว่าเอาหินมาเอาไว้ดูดโรซารี่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะทำให้เกมมันยากนะคะสำหรับต้นเกมและคนที่จำแผนที่ไม่ได้เนาะ mod ตัวนี้ก็เลยนำเข้ามาช่วยค่ะลีลองเอาเข็มทิศออกนะคะ ให้ไม่ใส่อะไรเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็มาดูกันนะคะ mod ตัวนี้นะคะจะเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยมี mod ติดตั้งอยู่ในตัวตลอดเวลาเลยค่ะ มันง่ายขึ้นเลยค่ะทุกคน เกมง่ายขึ้นในทันทีเห็นไหมลีเดินไปเดินมาก็ยังมีน้อง Hornet วิ่งอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ลง mod นี้นะคะ เมื่อเอาเข็มทิศออกเนี่ย ก็จะไม่มีสัญลักษณ์น้อง Hornet ใน map เลยค่ะทุกคน <laughs> และ mod ที่จะแนะนำ mod ต่อไปนะคะ ก็คือเป็น mod ที่จะลดความน่ารำคาญค่ะ เวลาเราตกลาวาหรือเราโดนหนาม หรือโดนพวก map เนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำร้ายร่างกายเราเนี่ย เป็น mod no environmental damage นั่นเองนะคะทุกคน mod นี้จะดีมากๆค่ะสำหรับคนที่โดดไม่เก่งนะคะ โดดไม่เก่งหรือว่าเล่นไม่ค่อยเก่งแต่อยากเล่นเกมนี้เนาะ เพราะว่า Hollow Knight Silksong นะคะ เป็นเกมที่วาง trap ไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นลาวานะคะ วางไว้เต็มไปหมดเลยนะคะ mod เนี้ยมาช่วยให้ในการที่เมื่อเราโดนเมื่อเราตกลาวานะคะ หรือเราโดนหนามนะคะ เลือดก็จะไม่ลดนั่นเองทุกคนเห็นไหมเลือดจะไม่ลดเลยนะเนี่ยพี่ลิตกให้ดูเห็นไหมคะ ก็คือคุณโดดไม่เก่ง โดดไม่ผ่าน หรือว่าพลาดก็จะไม่ได้รับ damage ใดๆค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะ เมื่อเราโดน damage จาก monster นะคะ ก็ยังคงเลือดลดเหมือนเดิมนะคะ แต่เพอเพอเพอโดนเตะตกลาวาเนี่ย ก็ไม่เลือดลดละเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ลงนะ เราไม่ลงใช่ไหมคะ แล้วเราโดน monster นะคะ เลือดจะหายไป ตกลาวาเลือดก็จะหายไป กลายเป็นว่าเกมก็จะเล่นยากขึ้น mod นี้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนแนะนำนะ ต่อไปค่ะ mod ต่อไปนะคะ ต้องบอกว่าเอาใจสายผู้ที่แบบว่า ขี้รำคาญมากๆก็คือความอึดของ monster ต้นเกมเนี่ย มันโหดจังเลย มันมากเกินไปนะคะพี่ลีก็เลยเอา mod Increase Player Damage มาให้ค่ะ mod Increase Player Damage นี้นะคะก็คือเอาง่ายๆเป็น mod ตีแรงนั่นเองนี่ค่ะปกตินะคะ เราตี monster ลูกกีกี้ทั่วไปใน map เนี่ยต้องใช้เวลานานมากๆเลยนะคะกว่าจะตายนะ mod Increase Player Damage เนี่ยค่ะที่เพิ่มเข้ามาให้จะทำให้เราเนี่ยเล่นต้นเกมได้ง่ายขึ้นแต่ต้องบอกก่อนนะว่า ความสนุกของเกมตรงนี้ก็จะลดลงนะคะทุกคนลดลงเลยนะ เพราะว่า monster จะตายไวมากๆนะคะ เนื่องจากว่ามันมีฟีเจอร์ให้ปรับมากขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่นว่าคุณอยากจะตีแรงเท่าไหร่ คุณก็ไปเพิ่มเอาได้นะนะคะ ต่อไปถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ พี่ลิศจะมี mod อันนี้แนบมาด้วยนะคะ ก็คือ mod โชว์เลือดของ monster นั่นเอง เห็นไหม จะมีแถบขาวๆเกิดขึ้นอ่ะตรงนี้มันอยู่ที่บุคคลนะคะ บางคนนะคะก็ทำเป็นสีแดง บางคนก็ทำเป็นสีเหลืองนะคะ ของพี่ลี่ทำเป็นดั้งเดิม default เนาะก็คือสีขาวดำเพื่อให้เราเห็นหลอดเลือดของ monster แล้วก็บอสนั่นเองค่ะ ก็ไม่รู้จะติดมาทำไมติดมาก็ค่อนข้างที่จะกดดันเปล่าๆนะคะ แต่มันก็เอาไว้สำหรับบางคนที่อยากทราบว่าเราตีไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเล่นคู่กันนะ เราเอา mod increase player ออกก็ได้นะคะ เราก็เอา mod เลือดลงนะ เอา mod โชว์เลือดลงก็จะได้เห็นเลยว่าความจริงของเกมมันทำร้ายหัวใจเรามากแค่ไหนเนาะ mod ต่อไปนะคะทุกคนชื่อว่า mod ชื่อว่า mod Silksong Attack Range Mod นะคะ เป็น mod เพิ่มระยะการโจมตีนั่นเองค่ะนะ เป็น mod เพิ่มระยะการโจมตีนั่นเองปกตินะคะ น้องจะตีใกล้พอสมควรนะคะ เพราะว่าเกมนี้มีอาวุธหลากหลายนะ แต่ถ้าเป็นอาวุธเริ่มต้นนะคะ น้องก็จะตีใกล้พอสมควรนะคะ mod นี้จะเพิ่มระยะมาค่ะ ก็คือจะไกลขึ้น ทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันจะยาวขึ้นนิดนึงเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมอันนี้ mod นี้ก็จะเพิ่มระยะตีสูงขึ้น แล้วก็ไปข้างหน้าขึ้นไกลขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็น mod no double damage ต้องบอกก่อนว่า mod ที่ลีแนะนำนะคะคือ no double damage ตัวนี้นะคะ เป็น mod ที่ไม่ทำให้เกมเล่นง่ายจนเกินไปนะคะ เนื่องจากว่าใน Hollow Knight Silksong เนี่ยมี monster ประเภทที่จับแล้วก็ double damage หรือ one hit kill ตายเลยก็มีนะคะ ซึ่งไอ้ mod ตัวนี้ไม่ได้ช่วยในส่วนของตรงนั้น ซึ่งถ้าเราลง mod ตัวนี้นะคะ แล้วเราไปเจอ monster ประเภทที่จับแล้วตี สองสาม damage นะคะ ต้องบอกก่อนว่ายังเข้าเหมือนเดิมนะ ยังได้รับ สองสาม damage เหมือนเดิมเลย ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไป แต่แค่ลด damage ในบาง monster ลง หนึ่ง ช่อง หรือไม่มี double damage ลงก็เท่านั้นเองค่ะ นะ ต้องบอกไว้แบบนี้เลยค่ะทุกคน เผื่อว่าใครลงไปแล้วบอกว่าโอ๊ยยังโดนสอง damage อยู่เลย ยังโดนสาม damage อยู่เลย เพราะว่ามันไม่ครอบคลุมกับ monster ประเภทจับบางตัวนะคะ ใน map ไกลๆมันจะมี monster ประเภทที่จับค่ะ ประเภทที่จับเราแล้วก็ตีทีเดียว สองถึงสาม หลอดเลือดเลยนะ แต่ว่า mod นี้ลงมาก็ทำให้เล่นง่ายมากขึ้นนะคะ ในช่วงต้นเกมนั่นเองค่ะ โอเค ต่อไป ทุกคนจะเห็นว่าเวลาที่ลิตี monster เนี่ยนะคะ จะมี rosary นะคะ drop ทุกตัวเลยนะคะ เนื่องจาก Hollow Knight Silksong นะคะ เป็นภาคที่ลูกประคำ rosary สีแดงเนี่ย จะ drop เฉพาะ monster บางประเภทเท่านั้นนะคะทำให้นะคะการฟาร์มเงินเนี่ย มันยากมากๆเลยนะคะลีก็เลยขอแนะนำ mod นี้เลยค่ะ All Enemy Drop Rosary นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งมันจะทำให้ลูกประคำสีชมพูเนี่ย drop ทุก monster โดยไม่มีเงื่อนไขเลยค่ะนะคะ มันก็ไม่ได้ทำให้เกมสนุกน้อยลงนะคะ เพราะว่าพอเราฟาร์มเยอะไปเยอะไปเยอะไปนะคะ สุดท้ายคือถ้าเราไม่เจอที่ร้อยลูกประคำหรือว่าไม่เจอจุดที่เอาไว้ซื้อลูกประคำเก็บไว้เป็นเป็นสร้อยๆแบบนี้ เป็นสร้อยๆแบบนี้นะคะนี่ ถ้าเราไม่เจอสุดจุดที่เป็นสร้อยๆแบบนี้นะคะ ไอ้ถ้าเราตายไปมันก็ drop หายไปอยู่ดี <laughs> ลิรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เกมมันสนุกน้อยลงอะไรขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าทำให้เราหายใจได้มากขึ้นเล่นได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ mod ตัวต่อไปที่ลิจะแนะนำนะคะก็คือ Two Auto Replenish นะคะ ซึ่ง mod นี้เป็น mod Refill เกล็ดหรือ Refill skill ของเรานั่นเอง เดี๋ยวลิจะใช้ให้ดูนะคะลิจะใช้ท่าปลาดาวกระจายออกไปฮึบฮึบหลอดสีแดงนะคะ มันก็ถูกกินไปแล้ว ให้เรายืนสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหลอดสีแดงมันจะ refill เอง ซึ่งมันจะเอาเกล็ดในตัวเรานี่แหละค่ะ ที่เราฟาร์มฟาร์มไว้นะคะ เรามีทั้งหมด สามร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ใช่ไหม ซึ่งมันจะเอา สามร้อยหกสิบเจ็ด ในตัวเราตอนนี้นะคะ refill กลับเข้ามา แต่ต้องรอระยะเวลาหนึ่งนะ แป๊บเดียวค่ะ เห็นไหม เมื่อเรารอระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ มันก็จะเติม refill auto โดยที่เราไม่ต้องนั่งเก้าอี้เลย เป็น mod ที่สะดวกสบายมากๆค่ะ สะดวกสบายอย่างถึงที่สุด มันก็ทำมาดีนะ คือมันไม่ได้แบบ refill ทันทีอะเราต้องเล่นไปสักพักหนึ่งจุกไปก่อนอะไรสักพักหนึ่งก่อนแล้วมันก็ค่อยจะ refill นะ mod ต่อไปที่ลิจะแนะนำค่ะ อันนี้อันนี้ต้องเรียกว่ามันมันไม่ใช่ mod ที่เอาไว้ช่วยให้เกมเล่นง่ายขึ้นเลยค่ะ มันเป็นแค่เหมือนเป็นส่วนเสริมมากกว่าก็คือ Silksong Death Count นั่นเองสำหรับ Death Count นะลิคิดว่ามันก็ควรที่จะมีไว้เพราะว่า เราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยโดน monster นะคะ ตีจนน่วมขนาดไหนแล้วหรือว่าตายกี่ครั้งนะคะ เจ้า Death Count ตัวนี้นะ แนะนำให้ลงตั้งแต่เริ่มเกมเลย มันจะ save ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ถ้าลงตอนที่เล่นไปไกลๆแล้ว มันก็จะนับว่าคุณเป็นศูนย์ศูนย์อยู่เหมือนเดิม ก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดจะเล่นใหม่ก็อย่าลืมลง Death Count ด้วย มันจะนับตั้งแต่แรก ก็ถือว่าเป็นส่วนเสริมที่ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้อีก mod หนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ก็คือ mod teleport ค่ะ ทุกคนจะทราบดีว่าการ teleport ของเกมนี้นะคะ เราต้องพึ่งพาเจ้า Bell Bead เท่านั้นในการเดินทางเนาะ แต่ว่า mod นี้นะคะจะเข้ามาช่วยทำให้เรา teleport ไปนู่นไปนี่อะไรระยะสั้นนะคะ หรือว่าระยะฉุกเฉินอย่างเช่นห้องบอสอย่างเงี้ยได้ง่ายขึ้นนะคะ mod mod นี้นะคะจะเป็น mod นี้จะมี feature ให้ save จุด save ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือสมมุติว่าพี่ลิอยากให้ save ตรงตรงนี้นะคะสล็อตที่หนึ่ง mod นี้นะคะจะทำให้ save slot ได้ทั้งหมด ห้า จุดนะคะ control หนึ่งนะคะ ก็จะได้ยินเสียงว่า game save ขึ้นมานะคะ จากนั้นพี่ลิก็ไปทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่ฮึบไปไกลๆแล้ว สมมุติไปไกลๆแล้ว โอ้ยอยากกลับไปสล็อตที่หนึ่งจังเลย อยากกลับไปที่แผ่นป้าย quest จังเลย ก็กด alternate หนึ่งค่ะ ก็จะกลับมาที่ก็จะกลับมาที่ตรงนี้ทันทีค่ะ เห็นไหม อันนี้พี่ลิไม่ได้ตัดนะทำให้ดูเลยนะคะ ใครที่อยากจะกลับไปที่จุดม้านั่งล่าสุดนะคะ ให้กด alternate เจ็ดค่ะ เราก็จะกลับไปที่ม้านั่งล่าสุดทันที แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบว่าอุ๊ยเนี่ยตรงข้างหน้าเป็นห้องบอสแล้วเนี่ย แต่ถ้าตายอ่ะก็อยากจะมาตรงนี้ไวๆอ่ะ เพราะว่าถ้าตายเราจะไปเกิดที่ม้านั่งที่ใกล้ที่สุดใช่ไหม เราก็มา save ไว้หน้าห้องบอสด้วยสล็อตสักสล็อตหนึ่ง game save พอ game save เสร็จจะปุ๊บ ไปตีกับบอสเออโอ๊ยไม่ไหวแล้วบอสตัวนี้ เดินไกลมากเลย ก็กดย้อน save มาตรงนี้ได้เลยเห็นไหม ก็คือเป็น mod ที่ทำให้เราไม่ต้องเดินไกลนั่นเอง mod teleport ค่อนข้างที่จะทำให้เราประหยัดเวลาในการเล่นและความหัวร้อนได้มากขึ้นนะคะทุกคนเนาะแรกๆมันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกมันจะมีมานั่งให้หน้าห้องบอสตลอดแหละ แต่ว่าช่วง late game กลางเกมถึง late game เนี่ยจุด save ไกลมาก ไกลแล้วมันค่อนข้างที่จะโหดนะคะ ด่านโหดมากๆเลยนะ วิธีลงเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ให้เราเปิด Steam ขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ ไปที่เปิดหาเนื้อหาไฟล์ในเกมที่เกม Hollow Knight Silksong เนาะ จากนั้นก็จะได้โฟลเดอร์ขึ้นมานะคะ ให้เรานะคะไปโหลดเจ้า PEPIN อี เอ็กซ์ นะคะ ติดตั้งลงไว้ที่โฟลเดอร์เกม และเข้าเกมหนึ่งครั้งนะคะ พอเข้าเกมหนึ่งครั้งเสร็จให้ออกเกมเลย เมื่อคุณออกเกมแล้วนะคะ จะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า plugin อยู่ในโฟลเดอร์เกมเมื่อกี้เลยที่ลิสอนทุกคนเข้าไป จากนั้นนะให้ทุกคนโหลด mod ทั้งหมดเนี่ยที่ลิแนะนำไปวันนี้ดึงเข้าไปใส่ไฟล์ plugin ตรงนั้น แล้วเปิดเกมก็เล่นได้เลยค่ะ มันง่ายมากๆ แต่ว่าถ้าทุกคนยังงงอยู่ว่าไม่มันทำไม่ได้ทำไม่ติดทำยังไงทำไมบาง mod ต้องมีอันนั้นพ่วงอันนี้พ่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะลิขอแนะนำนะคะ Xmod Hub ได้รวบรวม mod ดีๆ ทั้งหมดเนี่ยไว้ในนี้แบบครบวงจรแล้ว เมื่อคุณเลือกหนึ่ง mod กดมา ถ้าเกิดว่ามันจะมี mod พ่วงอย่างที่ลิบอกก็คือ PEPIN เนี่ย มันพ่วงมาให้ด้วยนะคะ ตัวฟีเจอร์ของ Xmod Hub เนี่ยเขาจะ force ให้ทุกคนลงแบบอัตโนมัติเลยทุกคน คือมันง่ายมากๆอ่ะ ง่ายแบบไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วกดติดตั้งได้เลยค่ะ และถ้าเกิดแบบไม่ชอบไม่อยากเล่น mod แล้วอยากจะเล่นแบบ original อะไรอย่างเงี้ย คุณก็กดถอนการติดตั้งได้เลยค่ะ เพียงแค่คลิกเดียวมันง่ายมากๆ โอเคค่ะสำหรับ Hollow Knight Silksong รวม mod ทั้งหมดวันนี้เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะถูกใจกันนะคะลี่คิดว่านะคะ การเล่นเกมเนี่ยคือความสนุกเนาะแล้วก็ความสนุกเนี้ยแล้วก็ความสนุกเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละบุคคลนะคะ บางคนรู้สึกว่าการมี mod เข้ามาช่วยอ่ะมันก็ทำให้บุคคลนั้นเล่นเกมได้สนุกมากขึ้น การที่มี mod เข้ามาช่วยประวิงเวลา มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขผ่อนคลายที่จะได้เล่น เพราะฉะนั้นแล้วลิมองว่าการลง mod เนี่ยมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครท้าทายแบบ original ไปแล้ว เล่นจบไปแล้ว แล้วอยากมาลง mod เพื่อมาลองทดลองความง่ายดู หรืออยากจะแบบนั่งเล่นชิลๆเอนหลังสบายๆก็ลองพิจารณาตัวเลือก mod ทั้ง สิบ ตัวที่ลิแนะนำไปในวันนี้ดูนะคะ โอเค วันนี้ลิขอฝากทุกคนไว้เท่านี้ละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลิด้วย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย